ครับสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2568ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมา รีวิวงัวเพิ่มก็มาตอบคำถาม FC ครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอนำเรียนกฎกติกานะครับวัวทางช่องส่งฟรี200กิโลเมตร บริการเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจาก200กิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ เราจะมักพูดคุยล่องโตครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับช่วงนี้แอดมินก็เสียงแหบจังหน่อยครับพี่น้องครับบ่ค่อยสบาย เป็นไข้เป็นหวัดกับมีไอน้ำครับพี่น้องครับ อ่ะบัดนี้หันเข้ามาเลี้ยงวัวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอตอบคำถาม FC นะครับพี่น้องครับ FC ว่าถ้าอยู่ไกล จาก200กิโลเมตรคิดค่ารถเพิ่มหลายบ่ บ่ได้คิดหลายเลยครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียดผมยืนยันให้ผมส่งฟรีให้เก่าแต่ว่ามาตรฐานของผมนี่คือ200กิโลเมตรแรกบ่ได้คิดค่ารถเพิ่มครับพี่น้องครับ เราก็อีกอย่าง การคิดค่ารถเพิ่มนี่ ก็แล้วแต่บางพื้นที่บางจังหวัดค่ารถอาจจะบ่เท่ากันครับพี่น้องครับขอนำเรียนด้วยความสัตย์ซื่อเด้อครับพี่น้องครับ รับรองค่ารถเพิ่มนี่บ่แพงครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก200กิโลครับ อ่ะบัดนี้หันมาเบิ่งงัวเลยครับพี่น้องครับ ที่เหลืออยู่นี่ เป็นงัว ลูกผสมไทยไงบามันแหละครับบ้านเฮาเขาเอิ้นจังซี่แหละครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกแม่สูง145บวกลบ2แม่โบดครบเครื่อง ลูกชายท่านนี้พ่อเดียวนะครับอันนี้ขอแนะนำ FC ครับ ผู้ที่ หาแม่บอกประจำคอกเลี้ยง พัฒนาต่อยอด เป็นงัวสวยงามได้ครับพี่น้องครับเป็นงัวเนื้อก็ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าแม่เพิ่น พื้นเพเป็น งัวกินธรรมชาติครับพี่น้องครับกินยาดีผูกรามได้ เป็นงัวสายพันธุ์ ถ้าบ้านผมเกินงัวใหญ่แหละครับพี่น้องครับบ้านผมเกินงัวใหญ่ แต่กินยาดีเลยครับ นี่ครับหางกำลำมันถือโฉลกทุกแนวครับท่านใด หาเห็ดแม่พันธุ์นี่แนะนำเลยครับลูกไส้รอๆเป็นพอได้ครับนี่ลูกไส้ได้พ่อเดียนหนังอยู่อุดปูดซ้ำหมูหน่อยครับ ถือโฉลกบางไหนถือโฉลกบางว่า หางเลื่อยเขานี่ครับผมหางดีหางเลื่อยเขา แล้วก็ เป็นงัว อวัยวะเพศดำเครื่องดำ หูดำ คอขาดำนี่ครับ แล้วก็หน้าโหนกหน้านกแก้ว ผู้เฒ่าโบราณเดินมาเป็นงัวเลี้ยงง่ายให้ลูกงามเราเป็นงัวปากกล้วยครับ เราย่างเป็นงัวลูกแรกสดๆนะครับพี่น้องครับ ในราคา 24,000 บาท ครับส่งฟรีให้นะครับเก็บเงินปลายทาง บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลกับอย่างที่ผมนำเรียนล่ะพูดคุยกับผมก่อน บางที่ สิ่งที่ท่านคิดกับสิ่งที่ โทรมาคุยกับผมมันอาจจะบ่เป็นอย่างที่สิ่งที่ท่านคิดก็ได้นะครับพี่น้อง FC ครับ เอาย้ำเบอร์โทรทีนึงครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ มีเงินนี่ผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้แล้วครับแม่น ผมขายไปได้ราคาผมนี่เก็บไว้เลี้ยงครับพี่น้องครับมันหาซื้ออีกบ่ได้ ราคานี่ครับพี่น้องครับผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมีราคาผมก็ออกขายครับเพราะว่า มันถือทางแล้วครับมันมาถือทางแล้วครับสีนิยม สีนิยมครับพี่น้องครับ ลูกผูก็ดีอย่างหนึ่งครับ เขาสามารถ สมมติว่าลูกมันได้2 ปีนี่ เอาเลี้ยงดีๆสมบูรณ์การันตีเลยมี20,000บวกครับแล้วตัวลูกมันเด้ครับพี่น้องครับ ลูกมันสิได้ดอกปีละหมื่นถ้าคนเลี้ยงดีครับพี่น้องครับงัวผูมันที่ มีมูลค่าของงัวแม่ งัวตัวแม่เด้ครับพี่น้องครับตัวที่แบบงัวแม่ งัวผูนี่ครับ มูลค่ามันนี่เพิ่มทุกปีทุกปีเลยครับพี่น้องครับ ยิ่งแก่ยิ่งแพงเขาว่ายิ่งอ้วนยิ่งแพง นี่ยืนเหยียดดีครับ คือว่ามันถือโฉลกงัวไหมครับ เดี๋ยวรีวิวเห็นชัดๆนี่ครับกินยาก็ ถือว่ากินดีแหละครับพี่น้องครับ เรากินอยู่มันมือ เราเป็นงัวที่ เชื่องเชื่อง ผูกลามได้ปล่อยไว้ในลวดนี่ลวดนี่ พื้นที่3 ไร่ ปล่อยไว้กับลูกก็บ่มีโดดหนีบ่มีหยังงัวบางตัวนี่ถ้าบ่มีหมูนี่โดดหนีเลยนะครับอันนี้เราก็อยู่ง้อมแง้มง้อมแง้มกับลูกครับ ฮ้อนเราก็ไปเขาห่มหิวน้ำเราขึ้นไปกิน กินน้ำเสร็จแล้วเราก็มาเล็มหญ้านี่ครับ มันจะจัดพี่น้องบ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ สามารถไปนั่งกินข้าว กินน้ำนำกันได้เอาไปลงรถนะครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวมันสมราคาครับบอกเลยครับงัวมันสมราคา แย่ผมว่าให้ว่าหมองซื้อมาหรอกครับพี่น้องครับมันเป็นงัวเล่หลังครับ ขายออกโตซื้อครับพี่น้องขายออกโตซื้อ นี่ครับตั้งแต่เฮาชิดมังพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับงัว สูงใส่140บวกนี่เขาซื้อแม่ท้องนี่แม่สดๆก็ยัง20,000กว่าบาทครับพี่น้องครับ อันนี้ได้ลูกพร้อมเห็นโตพร้อมไหมครับพี่น้องครับเห็นโตลูกมันแล้ว บ่ต้องไปลุ้นว่าลูกมันสิออกมาหน้าด่างหางดอกหมอสิหยิบหลอดผิดบ่ประมาณนี้ไหมอันนี้มันออกมาตัวแดงจริงครึ่งอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ